สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TP Property กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมพาลูกค้าครับทุกท่านครับมาชมบ้านในโครงการ The Villa ครับ อยู่ซอยหัวหิน 112 นะครับ เข้าทาง ข้างโครงการมหาสมุทรนะครับ ตรงนั้นจะเป็นซอยหัวนา 21 นะครับ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านก่อนนะครับ ตัวบ้านนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลางเลยนะครับ ของโครงการนะฮะ ต้องเรียนลูกค้าก่อนนะครับว่า บ้านหลังนี้นะครับ ไม่มีที่จอดรถบริเวณในบ้านและหน้าบ้านนะครับ จะต้องจอดที่ บริเวณที่ส่วนกลางที่ทางโครงการจัดไว้ให้นะครับ แล้วก็เดินมา ที่บ้านนะครับ นะฮะระยะทางก็ ประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านกันนะครับ พอเราเข้ามาครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศที่มันร่มรื่นมากๆนะครับ มีต้นไม้ มีบริเวณสนามหญ้า แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ สระขนาด 4 คูณ 8 เมตรนะครับ สระว่ายน้ำเป็นระบบคลอรีนนะครับ ลักษณะตัวบ้านจะเป็นรูปตัว L นะครับ เดี๋ยวผมพาชม แต่ละห้อง นะฮะ มาเริ่มกันที่ห้องรับแขกนะครับ ครับ พอเราเข้ามาก็จะเห็นบรรยากาศ มีอุปกรณ์โซฟานะครับเฟอร์นิเจอร์ ครบ นะครับ ถัดมาครับเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ บริเวณของครัวนะครับ บริเวณห้องรับแขกสามารถเปิด ประตูออกไปได้นะครับ ลูกค้าสามารถ ตกแต่งหรือทำเป็นสวนหย่อมได้นะครับ บริเวณนี้ ครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้จะ2ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ จะมีห้องน้ำภายนอกอยู่1ห้องนะครับไว้เวลา มา เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำเสร็จก็ สามารถที่จะอาบน้ำได้เลย เข้าห้องน้ำอะไรต่างๆได้นะครับ ไปรับแขกได้ นะครับเดี๋ยวเรามาที่ห้องแรกก่อนนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้อง master ครับเป็นห้องใหญ่มากๆนะครับทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในห้องน้ำนะครับ กว้างมากๆอันนี้เป็น living เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ มีห้องน้ำและสุขภัณฑ์ครบถ้วนเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราถัดมาอีก ห้องที่2นะครับ ต้องเรียนก่อนครับว่าทุกห้องเห็นสระว่ายน้ำหมดเลยนะครับ สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้เลยนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ อีกหนึ่งห้อง ตู้เสื้อผ้าด้านในนะครับเครื่องปรับอากาศมีครบนะครับ